สวัสดีครับอยู่กับ TGG นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับคลิป Unbox กันอีกแล้วนะครับตัวนี้เราอยู่กับกล่องที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะวันนี้เออกล่องไม่ใหญ่มากนะครับผมเพราะว่าถ้าดูจากปกแล้วก็มันเฉลยอยู่แล้วแหละนะก็มันเป็นปืนพกนะครับผมมันก็เลยจะกล่องไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันไม่ธรรมดานะเดี๋ยววันนี้เราเปิดกล่องกันเลยนะครับกล่องตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับเหมือนจะเป็นกล่องข้างนอกเอาไว้ส่งจะส่งเฉยๆนะครับกล่องตัวจริงอยู่ข้างในครับผมเริ่มเลยนี่ โอ้โห ยังไง นี่ครับผมเคยเห็นปืนของเล่นที่ไหนเขาให้กล่องอย่างนี้ไหมไม่เคยนะครับนะเขาก็เปิดกล่องกระดาษมาเจอเลยนะครับแต่อันนี้มีกล่องเป็นเคสหิ้วมาให้นะครับผมหน้ากล่องเขียน UDL โมเดล เอ็ม สิบเจ็ด เอ็ม สิบแปด นะครับผมก็คือตัวปืนพกอ่าตัว Sig Sauer พี สามสองศูนย์ นะครับของ UDL นั่นเองนะครับที่เหมือนเคยทำไปนะครับไอตัวก่อนหน้านี้มันเป็น เอ็ม สิบเจ็ด นะครับผมอ่าตัวนี้เป็น เอ็ม สิบแปด นะครับผมมันเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็น gen ใหม่นะของ UDL ซึ่ง gen ใหม่เนี่ยเขาให้กล่องมาด้วยคือคือคนซื้อ เอ็ม สิบเจ็ด ไปโคตรน้อยใจเลยหรือเขาอาจจะอัปเกรด เอ็ม สิบเจ็ด ให้ด้วยก็ได้ไม่รู้ ซื้อ เอ็ม สิบเจ็ด ได้เปล่าไม่รู้นะแต่ถ้าเป็น เอ็ม สิบแปด อะได้กล่องแน่นอนนะครับผมอ่าตัวกล่องนะครับมันก็เป็น เอ บี เอส นะครับผมแล้วก็มันเหมือนกล่องแบบอารมณ์เหมือนกล่องเครื่องมือช่างอะนะครับมันไม่ได้เป็นกล่องที่เป็นเหล็กหรือโลหะอะไรที่เป็นกล่องเกรดทหารอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นกล่องเหมือนเครื่องมือช่างอะถ้าใครแบบมีเครื่องมือช่างที่เป็นแบบมาพวกไขควงพวกประแจอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเนื้อเนื้อคล้ายๆอย่างนั้นนะครับผมอ่ะเปิดออกมานะครับเป็นแก๊ปตรงนี้นะครับดึงลงนะครับผมอ่ะกล่องลอกเลยแล้วกันนะเกะกะนะครับอ่ะเปิดออกมาเป็นชื่อ นะครับผมเจอกับปืนนะครับอ่าอยู่ในกล่องที่แบบบุโฟมมาให้แล้วนะครับผมอ่าเรียบร้อยดีนะครับผมก็จะเป็นตัวปืนเลยนะครับผมในเมื่อมันเป็นปืนพกเนาะมันก็ไม่ต้องประกอบอะไรนะครับได้ magazine นะครับผมนี่ได้สายชาร์จนะครับสายชาร์จตัว magazine แล้วก็อ่า เอกลักษณ์ของ UDL เลยนะนี่เขาให้ตัวไอเดี๋ยวผมแกะให้ดูเผื่อเผื่อในกล้องมองไม่เห็นมันถุงเนี่ยเขาให้ตัวพวงกุญแจนี่แล้ว เนี่ย เนี่ยนะครับถ้าใครซื้อ เอ็ม สิบเจ็ด ไปคุณก็จะได้พวงกุญแจตัวนี้เหมือนกันที่เป็นลาย เอ็ม สิบเจ็ด นะตัวนี้เป็น เอ็ม สิบแปด ถูกต้องนะครับผมนี่โอ้โหพวงกุญแจมันมี marking ด้วยอยากให้เห็น marking มากเลย เนี่ย marking อยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันเล็กมากกล้องน่าจะไม่เห็นนะมันเขียน Sig Sauer เอ็ม สิบแปด จริงๆนะ คือ marking อ่ะมีมีอยู่ในของพวงกุญแจด้วยนะครับผมและข้างในก็มีไขควงอะไรมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่ะมาดูของกันนะครับขอเลื่อนตรงนี้ไปเก็บก่อนนะครับผมตัวปืนเนี่ย สัมผัสแรกนะเหมือน เอ็ม สิบเจ็ด เลยนะครับผมเนื้องานไนลอนเอย ความหนักความอะไรเนี่ยประมาณ เอ็ม สิบเจ็ด เลยนะครับผมเออแต่รู้สึกว่าสไลด์จะนิ่มกว่านะครับ เนี่ย รู้สึกสไลด์มันจะนิ่มๆกว่า เอ็ม สิบเจ็ด นิดนึง เอ็ม สิบเจ็ด มันจะเหมือนสไลด์มันจะแบบสปริงไม่ได้นิ่มอย่างเงี้ยอันนี้มันเหมือนออกแรงแบบเท่าๆกันทั้งตัวสไลด์เลยเนี่ยแล้วก็ยิงได้นะครับเดี๋ยวผมหยิบ เอ็ม สิบเจ็ด มาเทียบเลยอ่ะเทียบเลยนะครับผมนี่ เอ็ม สิบเจ็ด นะครับผมอ่ะอันนี้ เอ็ม สิบแปด นะ เอ็ม สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะเป็นตัวยาวนะครับผมนี่มันจะเป็นตัวยาวลำกล้องยาวนะครับ เอ็ม สิบแปด จะเป็นลำกล้องสั้นนะก็เหมือนของจริงนะครับ เอ็ม สิบแปด ลำกล้องสั้นนะครับผม เนี่ย เอ็ม สิบเจ็ด มันจะมียาวออกมาจากเลยจากไอ้รางข้างล่างนิดนึงอ่ะแต่ เอ็ม สิบแปด อ่ะตัวสไลด์เขาจะตัดที่รางพอดีนะครับเนี่ยสไลด์ของ เอ็ม สิบเจ็ด เนี่ยมันเหมือนจะแบบ มันไม่ได้นุ่มเหมือน เอ็ม สิบแปด ด้วยความที่แบบอาจจะตัวนี้เก่าด้วยหมายถึงอายุงานมันเก่าด้วยแล้วก็เป็น gen แรกด้วยนะครับ เอ็ม สิบเจ็ด มันอาจจะ ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะครับแต่ เอ็ม สิบแปด เนี่ยนุ่มๆนะครับนุ่มๆอาจจะเพราะสปริงใหม่ด้วยก็อาจจะเป็นเพราะของใหม่ด้วยนะมันพูดยากนะครับผมส่วนเรื่องระบบเนี่ยน่าจะคล้ายๆกันนะก็มีดึงนะครับอ่าค้างสไลด์ได้นะครับ แล้วก็ตบยิงนะครับผมอ่า ทีนี้ magazine นะครับผมอ่ะส่วน magazine นะครับผมก็เป็น magazine ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่ภายในนะนี่ขั้วนะครับขั้วขั้วแบตเอาไป contact กับปืนนี้นะครับผมอ่ะทีนี้อ่าการเปิดแม็กเนี่ยอันนี้มีโลโก้ SIG ให้ด้วยนะเปิดแม็กเนี่ยมันต้องใช้ไอ้ไขควงเล็กนะครับที่เขาให้มาเนี่ยไอ้ไขควงหกเหลี่ยมนะครับคือมันไม่ใช่เป็นแบบนิ้วกดเปิดได้เหมือนเหมือนเก่าแล้ว ต้องใช้ต้องใช้ไขควงซึ่งผมก็ ไม่ค่อยชอบนะจริงๆอยากชอบแบบเออ เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ชอบแบบอะไรที่มันไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะนะครับ เพราะว่ามันมันวุ่นวายอ่ะแล้วถ้าเกิดในสนามเกิดเราต้องเปลี่ยนต้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง นะครับอ่ะอันนี้ไขออกมาดูก่อน ไขออกมาชึบ และลึกด้วยนะไม่ได้แบบเปิดปิดง่ายๆเป็นอะไรนะแล้วนี่เป็นอ่ะกับสกรูตัวยาวมากเลยนะครับผมอันนี้ก็ ระวังหายแล้วกันนะครับแล้วก็พอไขเสร็จปุ๊บเลื่อนออกมาดู อ่ะก็คล้ายๆกันทั้งนั้นอ่ะเนี่ยเป็นหัว เอ็กซ์ ที หกสิบ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เป็นหัว เอ็ม อาร์ สามสิบ นะครับเป็นหัว เอ็ม อาร์ สามสิบ นะครับผมเขาใส่ไว้ให้แล้วนะแล้วก็ต้องถอดออกมาเนี่ยผมไม่ชอบแบตอันนี้เลยดูดิเพราะว่ามันค่อนข้างจะแน่นนะครับผมอ่ะแล้วก็ถอดออกมาเนี่ยก็เสียบแบบนี้นะครับเสียบชาร์จตรงนี้นะครับผมจากขั้วที่ให้มาเนี่ยเป็นแบตสิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะใช่ไหม อ่ะ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์จริงๆด้วยนะครับผมก็เพราะว่ามันมีมันมีสามขั้วนั่นเองครับเราก็เวลาใส่กลับไปเนี่ยมันก็จะ เนี่ยผมใส่กลับไปไม่ได้ไม่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมเขายังทำแบบนี้อยู่อ่ะ ยู ดี แอล มันต้องมุมไหนเนี่ยต้องมุมนี้มั้ง เอออ่ะ มั่วๆไปเลย อ่ะโอเคอย่างนี้พอได้คล้ายๆเดิมอยู่แต่ก็ไม่ได้เป๊ะซะทีเดียวเนี่ยใส่ได้ปะเนี่ยนะครับสายคือคือมันทำช่องแบตมาพอดีเกินอ่ะผมไม่ค่อยชอบอ่ะเนี่ย แล้วถอดทีนะพอถอดทีก็เนี่ยใส่คืนไม่เหมือนเดิมละพอใส่คืนไม่เหมือนเดิมก็ แพมแพมนะครับผม อืม ไม่ได้จริง เนี่ยไม่ได้จริง อ่ะกว่าจะใส่ได้นะครับผมคือโคตรยากเลยผมไม่ชอบตั้งแต่ เอ็ม สิบเจ็ด แล้วนะครับของ ยู ดี แอล อ่ะแม็กมันทำแบบแปลกๆนะครับผมเออยี่ห้ออื่นเขาเป็นแบบแม็กชาร์จภายนอกอะไรหมดแล้วอันนี้ยังต้องแกะมาอยู่อีกนะแล้วก็แถมเป็นไอ้น็อตนี่อีกเนี่ย ทำให้มันค่อนข้างจะ ลำบากนะครับผมเล่นลำบากนิดนึงนะครับผม มันไม่เล่นลำบากหรอกตอนเล่นอ่ะไม่ลำบากหรอกแต่ตอนถอดอ่ะถอดถอดใส่ใส่อ่ะลำบาก เออ นะโอเคเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ magazine เนี่ยก็ใส่เข้าไปตรงๆนี่แหละนะครับอันนี้ตัวนี้ได้เป็นแม็กแบบแม็กแม็กตันแล้วนะแม็กสั้นแล้วนะไม่ได้เป็นแม็กแม็ก Extend เหมือนตัว เอ็ม สิบเจ็ด นะครับผมก็จะเป็นแบบ compact เลยแบบเล็กๆเลยน่ารักเลยตัวนี้นะ ถ้าใส่แม็กเปล่าก็ค้างสไลด์เหมือนเดิมนะครับอืม อ่ะก็ยิงเป็น blowback เหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคนะครับตัวนี้เหมือนเขาไม่ได้ให้ไอ้ปากเลเซอร์มาแล้วนะเขาเลิกทำเลเซอร์แล้วเพราะว่า เออมันไม่ค่อยมีใครเล่นหรอกทำเลเซอร์มาแล้วมันก็ทำให้มันเพิ่มทุนโดยใช้เหตุไงเออนะก็ก็โอเคแหละนะเขาเอาเลเซอร์ออกก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากเพราะเราซื้อมาเราจะเล่นเจลอยู่แล้วนะครับปลด magazine นะครับดีดออกเลยนะครับ นี่ อย่างนี้นะครับผมเออ นะ อ่ะโอเคนะครับผมอ่ะค้างสไลด์ไว้นะครับอย่างนี้ถอดใส่ใส่ใส่ยิงนะครับโอเคก็โอเคดีนะครับระบบโอเคทำงานรวดเร็วดีแบบสิบเอ็ดก็ ฉับไวดีนะครับตอบสนองดีมากนะครับจากที่สไลด์ดึงออกมาเนี่ยผมเห็นสังเกตเห็นตัวท่อนะตัวท่อเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนกับตัว เอ็ม สิบเจ็ด แล้วนะเขาอัปเกรดมาครับหนึ่งคือเป็น ท่อแบบว่าถอดไม่ได้แล้วนะ เออไม่ได้ถอดได้เหมือน เอ็ม สิบเจ็ด แล้วสองคือมี hop up นะครับผมอ่านี่มี hop up นะครับมองดูด้วยด้วยเงาใช้ใช้เงาแสงดูมี hop up นะครับแล้วก็จูนด้วย กราฟสกรูสามชิ้น ไม่รู้จะจูนอะไรเยอะแยะเนี่ย ดูดิเนี่ยก็ใช้ไอ้ไขควงอันเล็กนี่แหละนะครับก็ก็จูนจูนไปนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้จูนเดี๋ยวไปจูนในตัวเต็มตัวเต็มแล้วกันนะก็เท่าที่ดูก็ท่อเป็นเอ่อท่อในเป็นโลหะนะครับแต่ตัวไอตัวท่อนอกตัว hop เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนพลาสติกไนลอนน่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่พลาสติกแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่โลหะเหมือนกันน่าจะเป็นไนลอนนะครับไม่ใช่ยางด้วยนะครับก็เป็นไนลอนนะครับผม ถือว่าก็กลางๆแล้วกันนะครับระหว่างพลาสติกกับโลหะมันก็เป็นไนลอนนะก็โอเคดีนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากตัวข้างหลังก็ถ้าจะถอดเนี่ยถอดสไลด์เนี่ยก็เหมือน เอ็ม สิบเจ็ด แต่ว่ามีอีอีน็อตใหญ่อีกนะก็น็อตเต็มไปหมดนะอันนี้คือเหมือนค่อนข้างจะยึดมันแน่นหนากว่าเดิมนะครับตัว เอ็ม สิบเจ็ด เนี่ยมันเอามือออกดึงออกได้เลยนะหลายอย่างเนี่ยถอดประกอบมือได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ได้นะตัวนี้ไม่ได้แล้วนะครับก็เป็นความสะดวก ที่แลกมากับความ มั่นคงแล้วกันความแข็งแรงแล้วกัน นะครับผมใครชอบใครอะไรก็แล้วแต่แต่ดูดูรางข้างบนไม่มี dot เหมือนเดิมนะไม่มีราง dot เหมือนเดิมแก้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็ใครเล่น เอ็ม สิบเจ็ด ใครเล่น six hour ตัวนี้นะ สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยก็ ใส่ dot ไม่ได้นะครับผมก็ต้องไปใส่ไอ้รางครอบข้างนอกอะที่เป็นเออเขาเรียกอะไรอะ ที่เป็นรางครอบรางข้างบนอีกทีหนึ่งเป็นรางลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ติด dot ข้างบนก็จะเทอะทะหน่อยนะครับผมนะครับข้อดีของปืนทรงมาตรฐานหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะครับก็สามารถใส่ซองปืนได้แบบสบายๆนะครับผมใครมีซองที่เป็นซองของของ Sig Sauer เองหรือเป็นซองแบบซองปืนพกแบบ Universal อ่ะที่แบบใส่ก๊อกได้ใส่พวกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งใส่เอ่อ Sig Sauer ได้ของของปืนหลายๆยี่ห้ออะไรเงี้ยนะครับก็จริงๆมันก็ใช้ได้อย่างผมผมว่าเป็น Universal ผมก็ใส่ก๊อกได้เหมือนกันแล้วก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับสบายเลยนะครับผมแล้วก็ใครจะมีหลายตัวก็เปลี่ยน ตามขนาดเอานะครับสวยงามนะครับผมผมชอบซองตัวนี้มากเลยเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไปให้ <laughs> ขายของหน่อยนะครับคือคือผมแปะไปผมไม่ได้อะไรหรอกนะผมแนะนำเฉยๆนะครับผมผมแนะนำผมได้ค่า affiliate จาก Shopee นิดนิดนิดเดียวนะครับผมแต่ว่าก็ของดีนะครับผมแนะนำให้ดูกันนะครับผมใครเล่นปืนพกเนี่ยก็น่าสนใจนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึงกระสุนที่ต้องใช้นิดนึงนะครับผม magazine ปืนพกอ่ะอย่างที่ผมบอกทุกคลิปเลยของปืนพกนะครับมันเป็นแบบสปริงดันอย่างนี้นะครับผมพอมันเป็นสปริงแบบ mid cap แบบเนี้ยนะเราก็ควรจะใช้กระสุนที่เป็นลูกแข็งนะครับผมลูกแข็งเท่านั้นนะครับผมกระสุนลูกแข็งนะครับก็จริงๆมีหลายยี่ห้อนะแต่ว่าก็จาก MikeyToys ก็ได้ครับผมของยี่ห้อ War Interest ก็สวยดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีมากนะครับผมเออตัวนี้เขาไม่ได้ให้ตัว Speed Loader มานะครับผมคือจริงๆมันไม่ต้องใช้ Speed Loader ก็ได้ตัวเนี้ยนะเพราะว่าเราก็ใส่เข้าไปตรงๆนั่นแหละนะครับผมดึงตรงเนี้ยแล้วก็ใส่ขวดนี้ก็ได้แล้วก็เทลงไปอย่างนี้นั่นแหละแต่ว่าก็มันก็จะเทอะทะหน่อยไงถ้ามี Speed Loader มันก็ช่วยได้นะครับผมอ่ะสมมติใส่ Speed Loader นะ Speed Loader ไปเนี่ยชื่อ เทไปก่อนนะครับผมเทไปก่อน นะครับอ่ะแล้วก็ใช้ Speed Loader เนี่ยในการโหลด magazine เอานะครับผม magazine โหลดดึงดึงก้านลงมาก่อนนะครับอ่ะแล้วก็จิ้มไปเลยนะครับผม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบอ่ะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ประมาณสิบแปดนะครับผมอ่ะคิดว่าสิบเก้าได้อยู่อ่าแล้วแต่จังหวะมันเรียงตัวถ้ามันเรียง double stack สวยๆก็ได้สิบเก้านะครับผมอ่ะดีดหลุดไปหนึ่งเหลือสิบแปดแล้วนะครับอ่ะลองยิงดูนะครับผมใส่แม็กแล้ว ลองยิง เอ็ม สิบแปด นะครับ UDL Sig Sauer เอ็ม สิบแปด เมื่อกี้ใส่แม็กไปแล้วนะ อ่ะดีดกลับออกมานะครับผม อุ้ยยิงดีมาก กระสุนแบบลอยสวยมากเลยอ่ะ อุ้ย คือด้วยความมันมี hop up อะครับกระสุนเหินสวยสวยเลยนะอันนี้ยังไม่ได้จูนเลยนะ แต่แต่จะบอกว่ามันไม่ได้ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่ต้องจูนนะครับผมมันแล้วแต่กระสุนด้วยบางทีบังเอิญผมคงแช่กระสุนมาพอดี hop มันนะนะครับมันก็เลยโอเคนะแต่ถ้าใครใช้กระสุนที่แบบว่าอาจจะ คนละยี่ห้อหรือบางตัว hop จากโรงงานมา ไม่เท่านี้ นะมันก็จะก็จะไม่ติด hop ขนาดนี้นะครับผม อ่ะ เนี่ยโห สวยมากเลยอะ โอ้ อ่ะหมดแล้วนะครับหมดแล้วมันก็จะค้างสไลด์แบบนี้แต่จริงๆมันจะเหลือลูกหนึ่งป่ะใช่มันจะเหลือลูกหนึ่งต้องคว่ำยิง อ่ะหมดแล้วอันนี้หมดจริงหมดจริงแล้วนะครับโอเคครับผมก็เมื่อกี้ไปยิงมาถือว่าใช้ได้นะใช้ได้คือคือมันมีทั้งใช้ได้กับใช้ไม่ได้พร้อมกันคือบางลูกอ่ะมันก็ติด hop สวยบางลูกก็ไม่ติด hop มันก็ร่วงปกตินะครับผมคือมันต้องจูน hop แหละเพราะว่ายังไม่ได้จูนนะครับผมแกะกล่องยิงเลยนะครับบางลูกมันก็คงติด hop ได้บางลูกมันก็ไม่ติดนะครับต้องอาจจะต้องปรับ hop ลงอีกนิดนึงคือ hop ผมเห็นอ่ะของผมมันแอบมันแอบเอียงซ้ายนิดนึงด้วย คือเห็นไหม ไม่รู้ไม่รู้ดูออกว่าในกล้องคือคือคือมันเอียงไปทางซ้ายนิดนึงคือ hop ปกติมันจะต้องอยู่กลางกลางกลางปืนอย่างนี้ใช่ไหมของผมมันเอียงอย่างนี้นิดนึงนะครับก็ไม่รู้จะ มีผลอะไรเยอะไหมนะแต่ว่าเดี๋ยวจูนเอามันมีสามจุดให้จูนนะก็อาจจะลองจูนได้เดี๋ยวแอบไปลองเล่นก่อนนะแอบไปจูน hop ก่อนแล้วก็จะได้หาจังหวะที่มันแบบว่า สวยๆของ hop ไอ้นี่เหลืออีกลูกหนึ่งเว้ยทำไมลูกเหลือเยอะอ่ะ อ่าไม่ออกด้วยนะครับอ๋อมันน่าจะเป็นลูกแตกนะครับผมเอออ่าลูกแตกจริงด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะดีแตกลูกสุดท้ายพอดีนะครับเออนะอันนี้ผมใช้ลูกเจลที่เป็นมิลกี้ด้วยนะไม่ได้เป็นลูกไม่ได้ใช้ลูกเจลแข็งของ แอล ดี ที นะครับมันก็เลยมันก็เลยอาจจะมีแตกบ้างนะแต่ลูกเจลแข็งของมิลกี้ก็ก็พอใช้ได้นะดูแล้วนะครับผมก็โอเคดีนะครับอ่ะยิงได้นะครับผมอ่ะก็ถือว่าสวยงามนะครับเนื้องานอ่ะดีเหมือนเดิมเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมชอบเนื้องานของ ยู ดี แอล ที่สุดแล้วนะครับผม คือตัวที่เป็นยี่ห้ออื่นอ่ะตัวที่เป็นของเอ่อ วาย เอช นะครับที่เป็นเอ่อตัว พี สองสามสองสามหกอ่ะ เนื้องานก็ไม่ได้ดีเท่านี้นะครับผมเนื้องานก็ก็ดีแหละแต่มันผมชอบอันนี้มากกว่าอันนี้มันเหมือนด้านๆกว่าสวยๆกว่านะครับเนื้องานเดียวกันมากกว่าไอตัว จี สิบเจ็ด ของ Galaxy นี่ตัดไปเลยคือยิงดีไม่ดีไม่รู้อะแต่วัสดุผมผมไม่ให้ไม่ผ่านนะคือ คือไม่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 สวยเลยนะวัสดุไม่สวยเลยนะครับไอเนี้ยสวยจัดนะครับ ไอ พี สามสองศูนย์เนี่ยสวยจัดนะครับผมเออแล้ว marking ก็ครบเหมือนเดิมนะ ยู ดี แอล เขาทำค่อนข้างดีนะแต่ว่าประสิทธิภาพเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะครับแล้วแต่ใครชอบเดี๋ยวไป test ให้ดูนะในในรีวิวตัวเต็มนะครับผมคอลเลคชันปืนพกเราก็เริ่มงอกแล้วนะ เออมันก็เริ่มมาเรื่อยๆนะจริงๆตัวนี้ก็ดีนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยข้างหน้าเนี่ยมันไม่มีเกลียวแล้วนะคือ เอ็ม สิบเจ็ด อ่ะผมติดเกลียวได้นะมันมีเกลียวเกลียวมันมีเกลียวเสริมให้ทำให้เราใส่ปากกระบอกปืนได้ข้างหน้านะครับเกลียวสิบสี่เนี่ยผมติดมาแล้วนะครับแต่อันเนี้ย ไม่มีนะครับผมน่าจะน่าจะโมไม่ได้นะครับน่าจะไอ้นี้ไม่ได้ถ้าอัดถ้าได้คงต้องเอา hop ออกเปลี่ยนท่อนอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แล้วแต่แล้วครับซึ่งผมก็ไม่รู้มีมีอะไรด้วยหรือเปล่านะแต่ก็ เท่าที่ดูก็น่าจะ ปรับแต่งอะไรไม่ได้เลยนะครับมีรางข้างมีรางล่างให้สามบังแค่นั้นจบเลยตัวนี้นะครับก็ถือว่าเดิมๆไปเลยนะครับดึงดึงจากซองขึ้นมายิงเดิมๆได้เลยนะครับยิงโอ้โหมันเล็กกระทัดรัดดีชอบมากเลยนะครับผมเออ สวยมากเลย เออใช้ได้เนี่ย เออโหสวยงามนะครับผมนะถอดแม็กเวลายิงเสร็จนะถอดแม็กแล้วก็ยิงลั่นอีกทีนะครับเพราะว่ามันสปริงมันดึงอยู่นะเออเนี่ยปลดสปริงให้มันเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เก็บแม็กไว้นะครับผมอย่าใส่แม็กค้างไว้เพราะว่าแบตอยู่ในแม็กนะครับอันนี้ก็เป็นแบบเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เอ็ม สิบเจ็ด ผมก็ถอดตลอดนะเออเพราะว่าแม็กมันอยู่ในไอ้แบตมันอยู่ในแม็กไงถ้าใส่แบตปุ๊บถ้าใส่แม็กปุ๊บมันก็ ดึงแบตตลอดนะครับเหมือน contact ตลอดนะเดี๋ยวแบตเสื่อมแบตเสียนะครับแล้วก็แบตหมดนะครับผมเสียบวางทิ้งไว้อาทิตย์นึงจะมาเล่นแบตหมดไปแล้วเพราะเราเสียบค้างไว้ก็ต้องเอาออกนะเออสวยงามนะครับตัวนี้นะครับเช่นเดียวกับ เอ็ม สิบเจ็ด เลยนะครับ เอ็ม สิบแปด นะครับหาติดตามได้ที่ MikeyToys นะครับผมเออนะครับ MikeyToys นะครับผมคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะครับหารุ่นใหม่ๆมาให้เรามาป้ายยาเรากันรัวๆนะครับ <laughs> เออแล้วก็กระซิบไว้นิดหน่อยนะว่าเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆมาอีกเพียบเลยนะครับผมอ่ะกระซิบไว้เบาๆนะครับรอติดตามกันได้เลยนะครับผม สองสาม อาทิตย์ตัดถัดมานี้ของดีแน่นอนนะครับผมเอออันนี้ Exclusive เลยนะครับตัวนี้ของดีจริงๆนะครับนะครับผมสำหรับ เอ็ม สิบแปด นะครับผมตัวนี้ก็ Unbox เสร็จเรียบร้อยแล้วจริงๆไม่ได้มีประกอบอะไรมากคือแกะกล่องมา test ของอย่างเดียวนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับผมกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครสนับสนุนช่องนะครับผ่านระบบสมาชิกนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมเปิดรับสมาชิกใหม่ตลอดนะครับผมแล้วก็สมาชิกขั้นที่สองมี Discord มาคุยกันนะครับผมโอเคแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะอยู่กับปืนอะไรกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมและ UDL P สามสองศูนย์ เอ็ม สิบแปด ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ